Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงาน วิสาขบูชาพุทธบารมี งานบุญยิ่งใหญ่สุขใจใกล้ธรรม ประจำปี 2557 ตามแนวคิด สังสารวัฏวงจรแห่งทุกข์ ร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุ และอิ่มบุญจากการฟังธรรมบรรยาย โดยพระธรรมวิทยากร ในงาน วิสาขบูชาพุทธบารมี วันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 1 มิถุนายนนี้ ที่ MCC Hall ชั้น 3 เดอะมอลล์ นครราชสีมา